อดทนไม่ไหวแล้วการเป็นนักแสดงตัวเล็กๆที่มันไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ รู้สึกแย่ขนาดไหน ไม่มีใครช่วยเหลือ อดอยากได้รับความเป็นธรรมอดอยากมาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองนะ
คือเดือนที่แล้วเนี่ย โอ๊ตเกิดอุบัติเหตุ คือโดนช่างตัดผม ตัดหูครับ และตอนนี้ครับระยะเวลาผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆแล้ว โอ๊ตยังไม่ได้รับการเยียวยาใดๆ นอกจากค่ารักษา 15,000 บาท แค่นั้นเลยครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่โอ๊ตเกิดขึ้น คือโอ๊ตเป็นแผลเป็นที่หู และโอ๊ตทำงานในวงการบันเทิง ทำงานแสดง ลำบากใจมากๆเลยครับ และการที่โอ๊ตออกมาพูดในครั้งนี้ โอ๊ตไม่ได้ต้องการที่จะ discussion ใคร หรือต้องการทำให้ใครเสียหายนะครับ แต่โอ๊ตออกมาเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเอง ที่โอ๊ตไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลย ตั้งแต่เกิดเหตุโอ๊ตรู้สึกว่าโอ๊ตเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก สุขภาพจิตโอ๊ตเสียไปเลยนะครับทุกคน รู้สึกแย่มากๆครับ
เป็นเรื่องราวสุดช็อกเมื่อโอ๊ตมิลนักแสดงจากสังกัด M4 Entertainment ได้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมผ่าน TikTok ส่วนตัว หลังถูกช่างตัดผมตัดหูแต่กลับไม่ได้รับความรับผิดชอบที่เหมาะสม โดยคุณโอ๊ตมิลเผยว่าเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ตนได้ไปใช้บริการตัดผมที่ร้านตัดผมร้านหนึ่งย่านทองหล่อ ซึ่งเป็นร้านสปอนเซอร์ให้กับทางสังกัดที่ตนเป็นนักแสดงอยู่ โดยในขณะที่ใช้บริการก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อช่างตัดผมพลาดไปตัดโดนหูของตนทำให้ต้องเย็บกว่า 7 เข็ม ซึ่งทางร้านก็ได้รับผิดชอบโดยการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนเงิน 15,375 บาท แต่ก็ไม่ได้มีการรับผิดชอบใดๆเพิ่มเติมหลังจากนั้น ต่อมาตนก็ได้มีการเจรจากับคู่กรณีหนึ่งครั้ง ซึ่งช่างตัดผมไม่ได้มีการตกลงให้ค่าสินไหมใดๆ แต่จะทดแทนให้เป็นเงินจำนวน 1,500 บาทสำหรับไปทำประกันที่พ่วงกับบัตรเครดิต ซึ่งตนมองว่าไม่เป็นธรรม เพราะอุบัติเหตุได้เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วนอกจากนี้ทางร้านยังบอกอีกว่าจะดูแลเรื่องแผลเป็น แต่พอต้นสังกัดของตนทักไปถาม กลับไม่มีการตอบรับใดๆตอนนี้ก็ผ่านมากว่า 1 เดือนแล้ว ตนรู้สึกจิตตกมากๆ เนื่องจากตนเป็นนักแสดง แต่กลับมีรอยแผลเป็นที่หู ซึ่งอาจจะทำให้กระทบกับการทำงานได้ ในฐานะนักแสดงตัวเล็กๆ ตนจึงได้ตัดสินใจรวบรวมความกล้า และออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองบ้าง หลังจากนี้เราคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทางฝั่งของร้านตัดผมคู่กรณีจะออกมาเคลื่อนไหวใดๆหรือไม่ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมแอดจะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ